ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยป่าสนหนาทึบ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อภาคิน ภาคินเป็นนายพรานฝีมือดีที่ไม่มีใครเทียบได้ เขามีความสามารถพิเศษในการแกะรอยสัตว์ และไม่เคยพลาดเป้าเลยสักครั้ง แต่ภาคินมีชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือความเย่อหยิ่ง เขาเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองมากเกินไป และมักจะดูถูกคำเตือนของผู้เฒ่าในหมู่บ้านที่ว่า อย่าได้ลบหลู่ป่าสนแห่งนี้ มันมีความลับที่ซ่อนอยู่ วันหนึ่ง ภาคินตัดสินใจจะออกล่าสัตว์ในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าสน ซึ่งเป็นที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ข้าจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ไม่มีอะไรที่ข้ากลัว เขากล่าวกับตัวเอง พร้อมกับรอยยิ้มเย้ยหยัด ภาคินเดินลึกเข้าไปในป่าสนหลายชั่วโมง แสงแดดเริ่มเลือนหายไป แทนที่ด้วยเงาไม้ที่ทอดยาวและบรรยากาศที่เงียบสงัดผิดปกติ เขาเดินตามรอยเท้ากวางตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะหายไปในอากาศ ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆลอยมาตามลม เจ้ากำลังหลงทาง ภาคินหยุดชะงัก เขาหันซ้ายหันขวา แต่ไม่เห็นใคร ใครน่ะ เขาตะโกนออกไป เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เจ้ากำลังเข้าใกล้ความจริง ภาคินเริ่มรู้สึกขนลุก แต่ด้วยความเย่อหยิ่ง เขาคิดว่าคงเป็นเสียงลมหรือสัตว์ป่าเท่านั้น เขาเดินหน้าต่อไป จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่ต้นสนขึ้นหนาแน่น จนแทบมองไม่เห็นทางเดิน ที่นั่นมีต้นสนสูงใหญ่ต้นหนึ่ง ที่ดูแตกต่างจากต้นอื่น มันมีรอยแกะสลักแปลกๆคล้ายใบหน้ามนุษย์ ขณะที่เขากำลังพิจารณารอยแกะสลักนั้น แสงจันทร์ก็สาดส่องลงมาพอดี เผยให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้รากต้นสน มันคือหีบไม้เก่าๆที่ปกคลุมด้วยมอส ภาคินเริ่มรู้สึกตื่นเต้น เขาคิดว่านี่คือสมบัติที่ซ่อนอยู่ เขาเปิดหีบออกอย่างระมัดระวัง ภายในหีบไม่ได้มีทองคำหรืออัญมณีอย่างที่เขาคาดหวัง แต่กลับมีเพียงกระจกเงาเก่าๆบานหนึ่ง กระจกนั้นดูมัวหมองและมีรอยร้าวเล็กน้อย ภาคินผิดหวังมาก แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงลองส่องดู ทันทีที่เขามองเข้าไปในกระจกเงา ภาพที่ปรากฏไม่ใช่เงาสะท้อนของเขาเอง แต่เป็นภาพของชายชราคนหนึ่ง ชายชราคนนั้นดูคุ้นตาอย่างประหลาด เขามีใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา ดวงตาฉายแววอ่อนล้า แต่กลับมีความเมตตาแฝงอยู่ ภาคินตกใจ เขากำลังจะโยนกระจกทิ้ง แต่เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า นั่นคือเจ้าในอนาคต ภาคินสับสน อะไรนะ นี่มันอะไรกัน เสียงกระซิบตอบกลับมาว่า เจ้า ผู้ไม่เคยฟังคำเตือน ผู้หลงใหลในความสามารถของตนเอง หากเจ้ายังคงเป็นเช่นนี้ เจ้าจะพบกับความโดดเดี่ยว เหมือนชายชราในกระจก ที่ไม่มีใครจดจำ เพราะความเย่อหยิ่งของเจ้า ได้ผลักไสทุกคนออกไป ภาคินมองไปในกระจกอีกครั้ง ภาพของชายชรานั้น ดูเศร้าสร้อยและเดียวดายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจของภาคินชาวับ เขานึกถึงคำเตือนของผู้เฒ่า นึกถึงความสัมพันธ์ที่เขามักจะมองข้ามเพราะความหยิ่งทะนงของตน ทันใดนั้น ภาพในกระจกก็หายไป เหลือเพียงเงาสะท้อนของภาคิน ที่ดูหวาดกลัวและสับสน ภาคินรีบปิดหีบและวิ่งออกจากป่าสนอย่างไม่คิดชีวิต เขาไม่ได้สนใจสัตว์ที่เคยอยากล่า ไม่ได้สนใจความมืดมิดที่โอบล้อม เขาเพียงต้องการกลับไปที่หมู่บ้าน กลับไปแก้ไขสิ่งที่เขามองข้าม เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน ภาคินเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาไม่ได้เย่อหยิ่งเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่กลับถ่อมตนมากขึ้น รับฟังคำแนะนำจากผู้เฒ่า และช่วยเหลือชาวบ้านด้วยความเต็มใจ เขาเริ่มสร้างมิตรภาพกับผู้คน และไม่เคยลืมภาพชายชราในกระจกเลย ภาคินเข้าใจแล้วว่า ความสามารถที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะผู้อื่น แต่อยู่ที่การเอาชนะใจตนเอง และการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากความสำเร็จเพียงลำพัง แต่มาจากการมีผู้คนดีๆอยู่เคียงข้าง คติใจ ความเย่อหยิ่งนี้นำมาซึ่งความโดดเดี่ยว การทะนงตนและไม่รับฟังผู้อื่น อาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ และสูญเสียความสัมพันธ์ที่สำคัญไป การมองเห็นอนาคตเพื่อปรับปรุงปัจจุบัน บางครั้ง การได้เห็นผลลัพธ์ของการกระทำในปัจจุบัน อาจเป็นแรงผลักดันให้เราเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีขึ้น คุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ความสุขที่ยั่งยืน ไม่ได้มาจากความสำเร็จส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความสัมพันธ์ที่ดี การแบ่งปัน และการถ่อมตน นิทานเรื่องเสียงกระซิบจากป่าสน สอนใจเราในหลายประเด็นสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับการดำเนินชีวิต และการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ข้อคิดหลักที่เด่นชัดที่สุดคือ อันตรายของความเย่อหยิ่งและการหลงตัวเอง พาคิน นายพรานหนุ่มผู้มีฝีมือเป็นเลิศ แต่กลับเต็มไปด้วยความทะนงตน มองข้ามคำเตือนของผู้มีประสบการณ์ และความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองจนเกินไป ท้ายที่สุด ความเย่อหยิ่งนี้เองที่นำพาเขาไปสู่ความหวาดกลัว และความตระหนักถึงผลลัพธ์ที่น่าเศร้าในอนาคต นิทานยังเตือนให้เราตระหนักถึงคุณค่าของประสบการณ์ และภูมิปัญญาของผู้สูงวัย ผู้เฒ่าในหมู่บ้าน พยายามเตือนพาคินถึงความลึกลับและสิ่งที่ควรเคารพในป่าสน แต่พาคินกลับพลิกเฉย การไม่ฟังคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์ อาจทำให้เราต้องเผชิญกับความผิดพลาดหรืออันตรายที่ไม่จำเป็น ความสำคัญของการมองเห็นผลลัพธ์ของการกระทำตนเอง เป็นอีกหนึ่งข้อคิดที่น่าสนใจ กระจกเงาในหีบไม่ได้แสดงปัจจุบันของพาคิน แต่กลับฉายภาพอนาคตอันโดดเดี่ยวที่รอคอยเขาอยู่ หากเขายังคงยึดมั่นในความเย่อหยิ่ง การได้เห็นผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นจริง ทำให้พาคินเกิดความสำนึกและตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตนเอง นี่เป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้ง การจินตนาการถึงผลลัพธ์ระยะยาวของการกระทำในปัจจุบัน สามารถช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น นอกจากนี้ นิทานยังสื่อถึงคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ซึ่งไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จหรือความสามารถส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง การมีมิตรภาพ และการได้รับความรักความเคารพ การที่พาคินในอนาคตกลายเป็นชายชราที่โดดเดี่ยวและถูกลืม แสดงให้เห็นว่า ความสำเร็จที่ปราศจากความสัมพันธ์ที่ดีนั้น ว่างเปล่าและไม่มีความสุขอย่างแท้จริง